ครับผมจะมา ถ้าถึง100,000 sub เนี่ย ผมจะมาเปิด หน้าให้ทุกคนดู พี่เนมอ่ะไม่เปิดหน้า สองคลิปนั่นอ่ะเป็นแม่กับ อะไรนะฝาแฝดผมนี่เป็นหน้าของผมไม่ใช่ น้องผมนะไม่ใช่ฝาแฝดแต่อย่างใดผมพูดผิด ผมจะมาเปิดหน้าให้ทุกคนดูถ้าถึง100,000 sub หรือว่าผู้ติดตามถึง100,000 คนอ่ะ ถ้าผู้ติดตามถึง100,000 คนปั๊บ ผมจะเปิดหน้าให้ทุกคนดูเลย นะครับผม นี่ ดูสิวก่อนไม่ดูหน้า อาจจะหน้า เหล่าของผมได้หรือเปล่า มาดูกัน ผมพูดแล้วนะ ไม่เชื่อก็ดูแมสนี่นะ พี่เนมไม่เปิดผมเปิดแทนพี่เนมเอง ไม่ใช่พี่เนมก็เถอะ